ขับมาลงมาเรื่อยๆครับพี่น้องนำก้อนหินลงมาได้แบบนี้ มาเลย ตั้งแต่พุละหินก้อนใหญ่พุละ ลงมาตอนนี้วันนี้ ตอนนี้เป็นหิน กระปูดกระปีดพี่น้อง หลายรูปหลายทรงเลยพี่น้องนี่นะ หลายรูปหลายทรงเลย แต่รูปทรงมันก็ ผุตามกาลเวลาครับพี่น้อง กระปูดกระปีดเบิ่งได้นะ จักเธอตุ่มครับนะ วิวงามเลยพี่น้อง มองนี่ วิวงามเลยมึงเนี่ย เหยียบน้ำพี่น้องเอ้ย น้ำก็ หลายอยู่ อยู่ก้อนหินก็ได้น้ำอยู่ มึงเลย เป็นตะเบิงอยู่พี่น้องเอ้ย ถือกระเซาะ ถือกระเซาะจากน้ำฝนเมื่อนะพี่น้องมึงเนี่ย เป็นคือ เจดีย์ หางนี่พี่น้อง ก้อนหินล้วนๆเลยนี่นี่ก้อนหินนะ พอเบิ่งนี่ครับภูมายาง ภูหมากยาง นี่ก่อน ผุก้อนตามเวลา แตะออกมาครับพี่น้องเป็นก้อนน้อยๆมันนี่ พี่พี่มานี่ มานี่ ครับอันนี้มันในเขตเลยท่าน บ้านเผินผู้มายางนี่
สีแก้วนะมันสีแก้ว
อยู่ในเขตอยู่ในเขตตำบลอยู่แต่มันเป็นบ้านมีบ้านบ่ระบุ
บ้าน
บ้าน
บ้านบ้าน
อยู่ในเขตตำบลสีแก้วอยู่ครับพี่น้อง นี่เห็นเมดเห็นเมดครับผม เวิร์กนี่เห็นเมดครับพี่น้องวิวงามงามเลย มานำทางก็ค่อยเห็นอยู่ครับนี่พระลานหินนี่ ค่อยมา เลาะทางมา ลานหินเหมือนลานหินเพ่งเลยครับพี่น้องนะคล้ายๆ เป็นกระปูดกระปีดเบื้องในน้ำมันนะ คือน้ำสอว่าเป็นเมืองหางเพิ่นเลย เมืองหินหาง นี่ เมื่อไหร่นี่ก็สองก้อนครับพี่น้อง คือน้ำฝนมันผุไปเลย นี่มองนี่พ่อถ่ายรูปเลยท่าน สองก้อนนี่ นะเป็นชอเป็นน้ำหึน เบิ่งนี่ มาวิเคราะห์เบิ่งนี่ เบิ่งเบิ่งผมวิเคราะห์เบิ่งก็ เกิดพร้อมโลกจักเท่าไรปีแล้วครับ หมื่นปีล้านปีแล้วครับนี่ นี่ มันจะผุออกมานี่นี่ถือน้ำฝนครับมันเตะออกมาเท่าละน้อยครับ ผุลงเท่าละน้อยนี่เป็นสเก็ตเป็น หินนะครับเป็นหินเป็นทรายครับพี่น้องนี่ มันเตะออกมาครับนี่ ถือถือถือน้ำฝน น้ำหยดถือถือแต่ละ ปีแต่ละฝนมันก็ก้อนนะครับ เคาะเซาะก้อนลงมา เป็นร่องเป็น มองเรือแข็งได้ก็ ทนครับมองเรืออ่อนก็ ก็อาจเป็นร่องครับพี่น้อง อันนั้นเป็นทางบ่นะ ฮะ เป็นทางบ่นั่นนะ ฮะ บ่มีเป็นคือเป็นคือเป็นเส้นเป็นสายอยู่ เป็นอ่างน้ำบ่
อืม อะไรเขากั้นน้ำไว้
โอ้
น้ำหัวมันหรอก
บ่น้ำแห้งหมดแล้ว
บ่น้าบ่แห้ง
ฮะ
บ่แห้งง่ายนะ
บ่
สิย่างเบิ่งอยู่
ไป
เพราะนั่นแหละย่างขามมันก็ได้
นะ ครับครับ ขึ้นมังเก่าไปแล้วไปเจอรถคือเก่าเนี่ย
อืม
นะเบิ่งเนี่ยเบิ่ง นะพี่น้องเบิ่งเนี่ยมันมันร้อง ร้องหินทื่อน้ำฝนแต่ละปีมันเซาะไปด้วยครับนี่ เป็นเซาะเป็นร้องไปเบิ่งเนี่ย เนาะถ้าเธอปี พร้อมโลกนี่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  ฮะ โอ้ ไม่หักเสียดิ <laughs> อนุรักษ์ไว้พี่น้องอนุรักษ์ไว้นี่นะมึงเนี่ย อนุรักษ์ไว้ ฝนทำแต่ละปีก็เซาะก้อนไป นี่มองนี้เป็นอ่างจนเป็นอ่างครับพี่น้องนะมึงเนี่ย จนเป็นอ่างน้ำเลยครับมันต่าง เซาะลงมาเรื่อยๆ นี่แหละครับธรรมชาติจากภูเขา โลกเฮา มองบางมองก็ได้ดินบางมองก็มีหินได้กูไม้กู สิ่งธรรมชาตินะแม่นเมื่อครับนะหมู่นะมึงเนี่ย พระลานหินอันนี้โมมันกว้างอีหลีเด้นี่มึงเนี่ย โอ้มาเที่ยวนี่ มีพิษหวังเลยพี่น้องเห็นเห็นได้เห็นแล้วก็ ถือว่า เป็นอัศจรรย์อยู่เด้ครับ เป็นลานหินนี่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 ร่องน้ำลงนี่ครับนี่ร่องน้ำนี่ น้ำมาหลายมาหลายเฮามาเซาะลงนี่เป็นร่องลงไป เบิ่งนี่ กระปูดกระปีด ปูดยังหลายแต่ปูนะมึงนี่ หิน แล้วก็เอาพระลานหินแถวนี้ก็สูง ระดับ สองเมตรสามเมตรพู้นแหล้วก่อนมันเซาะลงไปเลยเลิกสาปานนี่ แม่นหมดครับพี่น้อง ว่ามันพลอยมามันเมืองโบราณมาแล้วพี่น้องเอ้ยนะ อยู่ในเขต สีแก้วครับตำบลสีแก้ว อำเภอเลิงนกทาครับ ต่อเขตกุชุ่มครับพี่น้อง ต่อเขตกุชุ่ม โอ้เพิ่นได้โทษน้ำไว้นี่ครับป้องหมายความ เก็บกับน้ำไว้สอง สองตอน น้ำยังอยู่เนี่ยแต่มันก็ซึมไป แห้ง
ซึมมันหัว มันหัวไปบ่หันก็หัวอีกบ่มาอุดกันนั่นล่ะ
อืม น้ำแต่ละปีมันก็ มีอยู่เนาะ มันหูนะ
ก็ก็อยู่ฮอดเดือน
อืมมันก็
สี่เดือนห้าอยู่เดะล่ะ
บ่
เออ
สีแห้งนั่นพอได้ได้ขีดไข่เชื่อบ่
เออนั่นแหละใกล้สิแห้งแล้วก็มีฝนมาใหม่จังซี้ก็บ่แห้งซ้ำ
อืม ครับ
เป็นขี้ตมขี้เลนจังซั้นบ่แห้งบ่ถึงกับแห้ง
อืม ได้สมุนไพรพร้อมเลยพี่น้อง ได้สมุนไพรผมเห็นสมุนไพร นี่ ปลาไหลเผือกครับ สมุนไพรปลาไหลเผือก ครับถ้าเจอกับ ตามนี้นะครับพี่น้อง ผมเอ็ดคลิปมายาวมาเรื่อยๆครับ อาจจะเป็น ตอนหนึ่งสองตอนสามตอนนะครับ ถ้าถ่าย ติดต่อเดี๋ยวเครื่องไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนครับ อาจจะคลิปจะสะดุดไปนะครับ คลิปนี้ก็มีแน่นอนนะครับเบิ่ง อากาศก็ ว่าเย็นอยู่แต่มันอยู่อบเอาอยู่เลยพี่น้อง ครับคลิปนี้โอเคนี้ครับ